ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องบุคคลผู้ควรแก่ของทำบุญ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสกทาคามีหน้า 53 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 23 หน้าที่ 301 ข้อที่ 149 ภิกขุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า8จำพวกอะไรบ้างคือ 1. โสดาบัน 2. ผู้ปฏิบัติ เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสตาปัตติผล 3. สกทาคามี 4. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามีผล 5. อนาคามี 6. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามีผล 7. อรหันต์ 8. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ภิกขุทั้งหลายบุคคล8จำพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผู้ปฏิบัติแล้ว4จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลแล้ว4จำพวกนี้แหละสงฆ์ ที่เป็นคนตรง เป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญ เนื่องด้วยอุปธิ แก่มนุษย์ทั้งหลายผู้มีความต้องการด้วยบุญ การกระทำบูชาอยู่ ทานที่ให้แล้วในสงฆ์ จึงมีผลมาก